สวัสดีครับ พบกับผม TT Auto Ford นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบความสะดวกสบายระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ดีไซน์เรียบหรูทันสมัยบรรทุกของได้ด้วย ต้องคันข้างหลังผมเลยนะครับผมเจ้า Next Gen Ranger Stormtrak นะฮะ Stormtrak นะครับจะมีอยู่ 2 ราคานะครับผมจะมีขับเคลื่อน 4 ล้อ และก็ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะฮะแล้วสำหรับตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,264,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆคันภายนอกและภายในกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไฟหน้ากันก่อนเลยนะฮะที่เห็นเด่นชัดเลยก็จะเป็นไฟหน้ารูปตัว C นะครับผมหรือว่า C clamp ของ Ford นะครับ Ford Next Gen Ranger ทุกรุ่นนะครับผมก็จะได้ไฟ C clamp อย่างนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับผมขับไปที่ไหนใครๆก็รู้นะฮะ ส่วนไฟหน้านะครับผมจะเป็น Matrix LED นะครับผมสามารถหมุนลำแสงอัตโนมัติ แล้วก็ที่ Ford Ranger รุ่นอื่นไม่มีนะครับผมก็จะเป็นไฟตัวนี้เลยครับผมก็จะเป็นไฟ LED 3 จุดนะครับผมจะเป็นไฟ AUX lamp นะครับผมนี่ตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟสูงนะฮะ จะเพิ่มความสว่างแล้วก็เปิดมุมอับสายตาให้กับเรานะครับ เวลาขับขี่ถนนมืดๆกลางคืนนะครับ ส่วนด้านบนฝากระโปรงนะครับผมก็จะมีคำว่า Ranger นะครับผมซึ่งเป็นอะคริลิกสีดำนะครับ ตัวนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมขับไปโดนฝนนี่ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับผม ส่วนกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงา เดิมๆของ Stormtrak ผมว่าก็หล่อแล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันก็ได้ ตรงโลโก้นะครับก็จะมีกล้องหน้านะครับผมนี่ก็จะเป็นกล้องหน้าแล้วก็ มีที่ฉีดน้ำให้เราด้วยนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นกันชนนะฮะของ Y นี่เลยครับ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย แล้วก็ มีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเซ็นเซอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ลูกค้าเซ็นเซอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนี่ครับ มีอยู่ 4 จุดด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกล่องนะครับผมควบคุมความเร็วอยู่ด้านหน้านะฮะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะที่เพิ่มเข้าไปให้นะครับผมเซลทีก็ติดครอบไฟหน้าไปให้นะครับผมก็จะเป็นสีดำๆด้านแบบนี้นะฮะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ขยับมาดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเจอคิ้วล้อขนาดใหญ่ขนาด 6 นิ้วนะครับของ Y นี่มาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้วของ A Vampire นะครับผม Offset ลบอยู่ที่ 24 นะฮะ จัดทรงด้วยปีกนกของ Option นะครับผมแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับผม เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีที่เรายกสูง เจ้าคันนี้ยกสูง 2 นิ้วนะฮะ อันนี้ก็จะมีด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างก็จะเป็นเซ็นเซอร์ อันนี้เราก็เว้นไว้ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ้า Stormtrak จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างนะครับ เพราะว่ามันสามารถถอยจอดเองได้เนอะมันจึงมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างทางซ้ายและขวา ส่วนสัญลักษณ์ Bi-Turbo นะครับผมก็บอกให้เรารู้เลยนะครับผมว่าเจ้าคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผมเกียร์ออโต้10 speed นะฮะ เจ้าคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรดีเซลนะครับผมให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมจับคู่กับเกียร์ออโต้ 10 speed นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ของ Ford นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์ตัวท็อปเลยที่อยู่ใน Raptor เลย ส่วนกระจกด้านข้างนะครับผมก็จะมีไฟเลี้ยวนะฮะนี่ เป็น LED แบบนี้แล้วก็มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านล่างมีกล้องอยู่ด้านข้างด้วย ด้านบนก็จะเป็น rack หลังคาขนาดใหญ่นะครับผมสามารถปรับมุมได้นะครับ ปรับมุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ด้านบนได้เลยเพื่อการบรรทุกของที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กันสาดรอบคันฟิล์มเซรามิกรอบคันเบ้ามือจับประตูเซลล์ทีติดไปให้รอบคันอยู่แล้วนะฮะเรามาดูด้านหลังนะด้านหลังก็จะเป็น sport bar นะครับ sport bar จะสามารถเลื่อนได้นะครับผมเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ แล้วก็ข้างบนสามารถ นี่ฮะ ปรับให้มันสูงขึ้นได้เพื่อให้รับกับ rack บนหลังคาด้านบนนะครับผมเพื่อวางของแนวยาวได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนะครับผม เดี๋ยวผมเอารีโมทมากดให้ดูอ่ะอันนี้มันเปิดอยู่แล้วนะฝาท้ายกระบะนะครับจะเป็น roller lid นะครับผมตัวนี้ติดเพิ่มนะครับลูกค้าเพิ่มเงินอีก 40,000 บาทนะครับจะได้แบบนี้เลยนี่เลยฮะ กดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ กดตรงนี้ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ปิดก็กดตรงนี้เลยอ่ะกดปิดได้เลยนะ หลายคนเกิดความสงสัยใช่ไหมครับผม ที่กดเปิดปิดมันอยู่ภายนอกแล้วเวลาเราจอดรถไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยครับผมมีใครมากดเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ทำงานตลอดเวลาเลยเหรอมันไม่เสียง่ายเหรอ มันไม่เสียง่ายครับถ้าเกิดเรากดล็อกแล้วตรงนี้มันจะกดไม่ได้นะครับเพื่อนๆไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็น Full LED เต็มระบบนะครับผมมี blind spot ส่งไปที่กระจกด้านข้างด้วย ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift นี่เบามือแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มีรูกุญแจล็อกมาให้ด้วยนะครับในกรณีที่เราไปจอดที่ไหนจะได้ไม่มีใครมาแอบนั่งท้ายกระบะเรา ตรงโลโก้ Ford ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆ ตรงกันชนหลังมี4จุด ก็ใช้ได้ปกตินะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นกันชนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับผมว่าภายในมัน เป็นแบบไหน ถูกใจใครหลายๆคนไหมเอ่ย นี่นะครับ ภายในของเจ้า Stormtrak นะครับผมก็จะเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีแดงตั้งแต่ขอบประตูมาเลย ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Stormtrak ด้วย ตรงคอนโซลหน้าสามารถเปิดได้นะครับผมนี่ครับผม ก็สามารถวางของได้ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ จะวางของได้ 3 ชั้นนะ นี่1 2 3อันนี้วางของได้เลย เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้ายสีแดง เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งคนขับและผู้โดยสารนะ ตรงพนักพิงเบาะนะครับ จะมีคำว่า Stormtrak นะครับ สีแดงๆ อยู่ที่พนักพิงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นฝาเปิดนะครับ จะมีที่วางแก้ว 2 อันอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมของเจ้า Stormtrak นะ นี่ก็จะเป็นมีแอร์ตอนหลังมาให้เรานะครับผมทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มีพอร์ต USB Type A Type C มาให้ด้านหลังนะ แล้วก็มีไฟ AC 230 โวลต์มาให้นะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลย ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเจอนี่เลยแผงตรงนี้ก็จะเป็นควบคุมต่างๆนะเกี่ยวกับประตูเกี่ยวกับกระจกมองข้าง ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผมปุ่มจะเป็นแบบ push start นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับไฟต่างๆ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้4ทิศทางนะครับ ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะฮะ จอฝั่งคนขับจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะฮะ เป็นดิจิตอล 100%นะครับ นี่เลย แล้วก็ ตรงหน้าตรงพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะปรับฟังก์ชันต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control หรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียง เสียงพูด เซตตรงนี้ได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม ก็จะปรับหน้าจอฝั่งคนขับนะครับ ส่วนจอกลางก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วเช่นกันรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะฮะนี่ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ต USB Type A Type C นะฮะ แล้วก็มีช่อง Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับผม อันนี้ชาร์จแบบไร้สายเลย เกียร์นะฮะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีด เป็นเกียร์ e-shifter นะฮะ ที่อยู่ในตัวท็อปเลย เจ้า Stormtrak ก็จะได้เกียร์ตัวนี้มาเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้ก็จะสามารถถอยจอดเองได้ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆ กระจกมองหลังก็จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็มีพอร์ต USB มาให้ด้วยนะครับผม ในกรณีที่ลูกค้าซื้อกล้องมาติดเองนะครับผม เสียบได้เลยใช้สายสั้นๆเสียบได้เลยนะ อันนี้ดีมากเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผม รอบๆคันภายนอกและภายในของเจ้า Stormtrak คันนี้นะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจกันไหมเอ่ยนะครับผม แต่งสไตล์นี้ยก 2 2 นิ้วใส่แม็กขอบ 20ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเซลล์ทีทีกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ ไลน์ไว้ด้านล่าง ทักมาทางข้อความหรือว่าโทรมาหาเซลทีได้นะครับผมเพื่อสอบถามแคมเปญสอบถามราคา หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ วันนี้เซลทีทีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ